วิธีเก็บ A ก็ สวัสดีครับทุกคนพบกับช่อง KlaMight อีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยพี่จะมาบอกว่าก่อนที่น้องๆเนี่ยจะไปเรียนมหาวิทยาลัยอ่ะน้องควรจะรู้เรื่องอะไรบ้าง ขอใส่แว่นก่อน โอเค ก็คือความจริงอ่ะพี่เคยทำคลิป เรื่องน่ารู้ก่อนเข้ามหาวิทยาลัยไว้แล้วคลิปหนึ่งนะ เดี๋ยวพี่จะขึ้นไว้ให้ที่ตัวไอตรงนี้ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนยังไม่ได้ดูอ่ะก็กลับไปดูกันก่อนได้นะ เพราะว่าในคลิปนั้นอ่ะ <coughs> พี่ก็ได้รวบรวมสิ่งที่เราควรจะรู้เกี่ยวกับมหาวิทยาลัยอ่ะว่ามันแตกต่างจากตอนม.ปลายยังไงไว้คร่าวๆเรียบร้อยแล้วนะน้องๆ ถ้าเกิดว่าใครยังไม่ได้ดูก็กลับไปดูก่อน แล้วค่อยมาดูคลิปนี้ต่อนะ โอเค ก็มาเข้าเรื่องแรกเลยนะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากนะ ตอนนี้มหาวิทยาลัยเชื่อว่าส่วนใหญ่อะมันก็น่าจะใกล้เปิดละ น้องๆ น่าจะเริ่มกังวลเกี่ยวกับเรื่องชุดนักศึกษาแล้วใช่ไหมว่าจะไปซื้อที่ไหนดีอะไรเงี้ย ก่อนอื่นน่ะเราก็ต้องไปศึกษา อ่าเขาเรียกว่าระเบียบของเอ่อมหาวิทยาลัยที่เราติดหรือว่าเราจะเรียนนั่นแหละ แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อชุดนักศึกษาเนี่ย ก็ไปซื้อชุดใกล้ๆกับมหาวิทยาลัยเลย มัน มันตึงมีอยู่แล้วน้อง มันจะมีพวกร้านที่เปิดอยู่แถวๆมหาวิทยาลัยนั่นแหละ เออ แนะนำให้ไปซื้อที่นั่น หรือไม่ก็ซื้อผ่านมหาวิทยาลัยโดยตรงเลย อันนั้นนะไม่ผิดกฎแน่นอน อืม โอเค แล้วก็มันจะมีพวกศัพท์บางศัพท์ที่ถ้าเกิดว่าน้องขึ้นมหาวิทยาลัยแล้วอ่ะ เราจะเจอกันบ่อยๆ ซึ่งตอนม.ปลายอ่ะเราไม่ค่อยเจอ มันจะมีสี่คำด้วยกันที่พี่เอามาฝากน้องๆนะ คำแรกอ่ะเป็นคำที่เราใช้เรียกครูของเราที่สอนเรา คือตอนม.ปลายอ่ะเราจะเรียกครูว่าครูใช่ไหมครูครับ ครูสมพรครับผมสงสัยครับอะไรเงี้ย เออตอนม.ปลายเราจะเรียกแบบนั้น แต่ถ้าเป็นตอนมหาวิทยาลัยอ่ะส่วนใหญ่เขาจะใช้คำว่าอาจารย์หรือว่าจารย์ไปเลย จารย์เดชครับ เอ่อ อาจารย์ กินข้าวเช้าหรือยังครับ เอออะไรเงี้ย ศัพท์คำต่อไปที่น้องจะได้ใช้หรือว่า <laughs> น้องบางคนอาจจะไม่ได้เจอก็ได้ เออ อาจจะเป็นเพื่อนอะเราอะไรเงี้ย เป็นคำว่าติด F นะน้อง คำว่าติด F เนี่ยมันคล้ายๆกับการที่เราสอบตกหรือว่าเราไม่ผ่านในรายวิชานั้นๆนะ ก็อย่างเช่นถ้าสมมติว่าเรียนวิชาภาษาอังกฤษแล้วได้ F เนี่ยก็แสดงว่าเราไม่ผ่านวิชาภาษาอังกฤษ เหมือนเราต้องไปเรียนใหม่อ่ะ ต้องไปเรียนใหม่อีกรอบนึงเราถึงจะผ่านอะไรเงี้ย ซึ่งมันก็มีวิธีที่จะทำให้เราไม่ได้ F อยู่นะ อ่า วิธีที่จะทำให้เราไม่ได้ F เนี่ยมันก็คือคำศัพท์คำต่อไปนั่นเองนะครับน้องๆคำศัพท์คำนี้เนี่ยมันก็คือคำว่าการ drop นั่นเองนะครับน้องๆสมมุติว่าพ่วงจากการเรียนภาษาอังกฤษเมื่อกี้เลยนะเราเรียนมาได้ครึ่งเทอมละเรียนอังกฤษมาได้ครึ่งเทอมละเราคิดว่าเรากำลังจะเรากำลังจะได้ F เรากำลังจะสอบตกอะไรเงี้ยในตอนปลายภาคอะคะแนนเราไม่ถึงแน่นอนเราก็จะสามารถขอ drop ได้อ่าคำว่า drop นี่แหละมันก็คือการที่เราเหมือนกับว่ายอมแพ้ไปก่อนแต่ว่าเราก็จะไม่ติด F แต่ว่าเราอ่ะจะไปเรียนภาคฤดูร้อนแทนก็ประมาณนี้แหละคำว่า drop กับคำว่า F มันเชื่อมโยงกันอยู่โอเคต่อไปก็จะเป็นศัพท์เกี่ยวกับวิชาซึ่งศัพท์คำนี้มันชื่อวิชาตัวพ่วงวิชาตัวพ่วงอ่ะมันก็คือวิชาที่อ่าสมมุติว่ามีสองวิชาใช่ไหมวิชากกับวิชาขออะไรเงี้ยถ้าสมมุติว่าอยากจะเรียนวิชาขอเราจะต้องเรียนให้ผ่านวิชากก่อนอืมถ้าเกิดว่าเราเรียนไม่ผ่านวิชากเราก็ไปเรียนต่อวิชาขอไม่ได้อืมฉะนั้นเราจะ F ไม่ได้เด็ดขาดเราก็ต้องตั้งใจเรียนในวิชานั้นๆนะครับน้องๆโอ้หน้าม้าแตกเออโอเคดีละ <coughs> ต่อไปนะครับน้องๆก็จะเป็นเว็บไซต์ของมหาวิทยาลัยอ่าไอเว็บไซต์เนี่ยมันจะคล้ายๆกันทุกมหาวิทยาลัยเลยมันคือ reg นะ R E G reg เนี่ยมันก็คือเว็บไซต์ที่มันจะรวมข้อมูลของตัวนักศึกษาเองของตัวเราเองอ่ะเออไว้ในเว็บนั้นไม่ว่าจะเป็นค่าเทอมเกรดหรือว่ารายวิชาที่เราเลือกเรียนอะไรเงี้ยมันก็จะไปอยู่ในเว็บไซต์นั้นหมดเลยการเข้าเนี่ยเราก็ต้องใช้รหัสนักศึกษากับรหัสผ่านที่เราตั้งเองแล้วก็มันจะมีอ่ามหาวิทยาลัยทั่วไปอ่ะเขาก็จะมีแบบกลุ่มเฟซอะไรเงี้ยอย่างเช่นตัวพี่ใช่ไหมอยู่มช มันก็จะมีเพจทีมมชอะไรเงี้ยซึ่งในเพจเนี้ยมันก็จะแบบอัปเดตสถานการณ์หรือว่าข่าวหรือว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในมหาวิทยาลัยของเราซึ่งมันก็จำเป็นมากเลยถ้าน้องคนไหนติดมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยก็อย่าลืมลองไปเสิร์ชดูว่าในมหาวิทยาลัยของเราอ่ะมันมีโซเชียลมีเดียอะไรบ้างที่สามารถเอาไว้ติดต่อหรือว่ารับรู้ข่าวสารอะไรได้อะไรอย่างนี้นะก็อย่าลืมไปดูกันนะน้องๆโอเคตอนนี้ก็จบเรื่องที่พี่อยากจะมาบอกน้องๆแล้วนะต่อไปอ่ะจะเป็นคำถามที่พี่ได้ไปตั้งโพลไว้ใน ไอ จี นะว่าก่อนที่น้องจะเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะน้องมีคำถามอะไรที่สงสัยหรือเปล่านะคือมันจะมีทั้งจากในคอมเมนต์ใน YouTube ของคลิปที่แล้วคำถามแรกเขาก็ถามว่า อืม ก็ความจริงมันก็น่าจะตัดทรงอะไรก็ได้ แล้วก็สีผมสีอะไรก็ได้นะ แต่ว่าก็เคยมีอาจารย์เขาบอกอยู่ว่าย้อมผมอะย้อมได้ แต่ก็ไม่อยากให้สีมันฉูดฉาดจนเกินไป อ่า ก็คือแบบสามารถย้อมได้ทรงอะไรก็ได้แหละ แต่ว่าก็ให้มันแบบสุภาพพอพอสุภาพบ้างอะไรเงี้ย อ่า พี่ก้องครับ คณะแพทย์เรียนกี่ปีจบครับ อืม พี่ชื่อกานะครับน้อง <laughs> คณะแพทย์เรียนหกปีจบครับผม พี่เริ่มอ่านหนังสือตอนมห้าขึ้นมหกครับน้อง ตอนปิดเทอมมห้าขึ้นมหก สอบแพทย์นะ เอ้ย คำถามมันไม่ตรงประเด็นหรือเปล่าอะ <laughs> โอ้โห น้องครับ เดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำคลิปรีวิวการเรียนหมอหนึ่งปี จะเอาลงในวันศุกร์หน้า เออ ก็อย่าลืมติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปของพี่ที่จะลงต่อเรื่อยๆนะ โดยเฉพาะคลิปรีวิวเรียนหมอหนึ่งปีในอาทิตย์หน้านะน้อง โอเค ต่อไปอาจจะเป็นคำถามจากใน ไอ จี ของตัวพี่เองนะ โอ้โห เยอะแยะเลยครับน้อง ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้จักเนี่ย ต้องลองไปส่อง ไอ จี หมอมชนะครับน้อง ซึ่งเป็น ไอ จี ที่พี่เนี่ยจะไปเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการเรียนแพทย์ ตอนนี้ก็กำลังเริ่มนะครับ ก็อาจจะมีภาพของเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่หลุดออกไปบ้าง ก็อย่าลืมไปติดตามกันนะ เอาตรงๆเลยเนี่ย ตอนแรกก็ มันก็รู้สึกใจหวิวๆเหมือนกันนะ แบบว่ามันจากเด็กมัธยมอ่ะ มาเป็นเด็กมหาวิทยาลัยอ่ะ มันก็จะรู้สึกแปลกๆ เพราะว่าตอนอยู่มหาลัยอ่ะ มันแบบเราแทบจะเป็นคนจัดการชีวิตเราเองทุกอย่างเลยนะครับน้องๆ พยายามที่จะทำตัวให้ไม่ขี้เกียจเกินไป แล้วก็รอเวลาที่เราจะแบบชินไปกับ อ่า มหาวิทยาลัยเอง เดี๋ยวเราก็จะปรับตัวได้เองนะครับน้องๆ ต้องรอเวลา นี่นี่นี่ชอบคำถามนี้มาก บอกตามตรงเลยนะครับน้องๆ ตอนพี่อยู่ปีหนึ่งอ่ะ พี่ได้นอนน้อยมาก แต่ว่า <laughs> ไม่ได้นอนน้อยจากการที่อ่านหนังสือนะ คือเราก็คือเอาตรงๆอ่ะ ปีหนึ่งมันไม่ได้เรียนหนักมากขนาดนั้นนะครับน้องๆ บางคนอาจจะคิดว่าเรียนหมอปีหนึ่งอะไรเงี้ยมันจะอาจจะหนัก พูดตรงๆเลยว่าเวลานอนอ่ะมีเยอะมาก ถ้าเกิดว่าเราไม่เล่นโทรศัพท์หรือว่าไม่แบบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมอะไรหนักๆจนดึกดื่นอ่ะ เรามีเวลาหลับเต็มอิ่มแน่นอนครับน้องไม่ต้องห่วงเลย ไม่ต้องห่วงว่าเราจะได้นอนนิดเดียวแล้วตาจะเป็นหมีแพนด้าอะไรอย่างงี้นะครับ <laughs> มีสาวเยอะไหมครับ อันนี้เพื่อนพี่ถามเองนะครับ <laughs> โอ้โห เยอะ <laughs> บอกเลยนะครับน้อง คือว่าความจริงอ่ะพี่ก็เคยไปถามคำถามนี้กับรุ่นพี่อีกทีนึง เพราะว่าตอนแรกอ่ะมีความรู้สึกกังวลมาก เพราะว่าตัวเองจะไปเรียนหมอใช่ไหม กลัวแบบเพื่อนเขาจะอ่านมาเยอะมากอะไรเงี้ย เรากลัวเรียนไม่ทันเพื่อนอะไรเงี้ย คือว่าไม่จำเป็นต้องอ่านเลย แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบฟิตปั๋งอะไรเงี้ยอยากจะอ่านก็อ่านได้แล้วแต่คนเลย แต่สำหรับตัวพี่อ่ะพี่ไม่อ่านเลยนะ เอาตรงๆตอนเรียนมหาลัยมันก็คล้ายๆกับตอนมัธยมอยู่นะ คือเราเรียนไปเพื่อเอาไปสอบ เออ ฉะนั้นเนี่ยข้อสอบที่มันจะออกอ่ะมันก็ขึ้นอยู่กับว่าอาจารย์อ่ะเราจะสอนอะไรบ้าง อ่ะสมมุติว่าเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับไก่ใช่ปะ ทีเนี้ยคือสมมุติเราอ่านเนื้อหาเกี่ยวกับไก่ไปหมดแล้วใช่ไหม อาจารย์เขาอาจจะสอนแค่เรื่องไข่ไก่ก็ได้ ใครจะไปรู้ใช่ไหมล่ะ มันก็อาจจะเสียเวลาเราก็ได้ คือตอนที่เรามีเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ย เราก็พักผ่อนให้เต็มที่ใช้ชีวิตให้คุ้มก่อนที่เราจะไปเรียนมหาวิทยาลัยนะครับน้องๆ วิธีเก็บ A ก็จะบอกไงวะ ก็ตัวเองก็เก็บได้ไม่หมดเนาะ คือว่าวิชาที่พี่เก็บ A ได้ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นวิชาที่เรียนของมหาวิทยาลัยไม่ใช่ตัวของคณะ เพราะว่าตัวของคณะเขาจะเรียง ranking อ่ะ เขาจะนับเป็นจำนวนคนเอาอ่ะ มัน มันจะได้เกรด A เป็นจำนวนคนเอา ซึ่งตัวพี่เนี่ยก็ความสามารถไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ตัวคณะเนี่ยก็เลยไม่ได้ A แต่ว่าถ้าเป็นตัวของมหาวิทยาลัยอ่ะ ก็ส่วนใหญ่ก็ได้ A เพราะว่ามันจะตัดใครผ่านเกณฑ์เท่านี้ก็ได้ A ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย วิธีการเก็บ A ก็ตั้งใจเรียน ตั้งใจเรียนแล้วก็ <coughs> ฟังที่อาจารย์เน้นบ่อยๆว่าอาจารย์จะเอาเนื้อหาตรงไหนมาออกข้อสอบ เออ รับน้องขึ้นดอย <laughs> อันนี้พี่ไปวิ่งคนเดียวนะครับ รับน้องขึ้นดอยเนี่ย อย่าลืมไปดูคลิปพี่วิ่งด้วยนะ <laughs> พูดมาขนาดนี้ละ แล้วก็มันจะมีพวกกิจกรรมแบบกิจกรรมที่รุ่นพี่จัดให้อ่ะ จะเป็นกิจกรรมแบบให้รุ่นอะไรเงี้ย อ่า กิจกรรมสายรหัส กิจกรรมกีฬา อันเนี้ยพี่ก็อยากเอามาโชว์นานละ เป็นตารางเรียนของพี่เองนี่นะ ตึง เนี่ยเห็นไหมว่าถึงขนาดพี่เรียนหมอ หรือว่าความจริงมันเรียนคณะอะไรก็ช่างอะปีหนึ่งอะมันก็จะตารางเรียนคล้ายๆกันแหละ เห็นไหมว่ามันจะมีเวลาว่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลย ถ้าน้องคนไหนไม่เคยเห็นอะก็มาเบิ่งดูเด้อ โอเคครับน้องตอนนี้ก็หมดแล้วนะสิ่งที่พี่ อยากจะมาบอกน้องๆน้องๆ <laughs> สิ่งที่พี่อยากจะมาบอกน้องๆก่อนที่จะเข้าไปเรียนมหาวิทยาลัยจริงๆอ่ะก็ขอให้น้องๆโชคดีกับการเรียนมหาวิทยาลัยนะครับน้องๆอย่าลืมว่าปรับตัวให้ได้แล้วก็อย่าไปเครียดกับมันมาก ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ข้างล่างให้พี่เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะอย่าลืมว่าอาทิตย์หน้า พี่จะลงคลิปเล่าประสบการณ์เรียนหมอหนึ่งปี อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามคลิปกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับน้องๆบ๊ายบาย